เอออีเออซัน เที่ยวเที่ยวป้ามาอีเออซัน <laughs> ขา
คนนะ ตอนนี้เริ่มได้ อะไรเนี่ยเพิ่นอยากอาบน้ำเมื่อเช้านี้พออาบน้ำมาว่าอยากเราบ่สำบายเลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยวอีเสร็จกินนมแล้วอีเสร็จแล้วแค่
มาจับดีๆแล้วมั้งแล้วแทงเส้นอ่ะ
โอ้ยไม่ฟัง
โอ้ย
กาบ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 เป็ดอาบน้ำในคลองกาบกาบกาบ
ตีก็ตีก็
ติ๊กตอก กี่โมงแล้ว
ตีก็
ที่ต่อที่ต่อกราบกราบกราบบ่ลูก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ลุงอิน
ครับผม
ลุงอินลุงอินจันก็ไหล
อากงเรียกหัน
จันก็ไหลจันก็ไหล
หันมาหากง
จันก็ไหลหมุนหมุน เอาหมุนยังไงหมุนหมุน
หมุน
หมุนหมุนหมุนหน้ามาหันหน้ามา เอ้ยอย่าจับนะลูกไม้บรรทัดเดี๋ยวแทง เดี๋ยวแทงเดี๋ยวทงทงนะลูกทงทง
เดี๋ยวเจ็บนะ
วินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต
อยู่น้ำสิบมือแล้วพี่คือบ่ต้องขีดเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
ภะคะวะโต
เราบ่เข้าใจเราบ่อยากได้หยังเราก็ขีด
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสรณังคัจฉา
ครับขีดแบบนี้
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เห็นไหม
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
น้องลิงก็เอามือซ้ายกดตรงนี้
วิชาจรณสัมปันโน
ครับ
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวะ
ขอบ สาธุ
เนี่ย
โอ้เก่งเก่ง ลืมกินนมแล้วใช่ไหม แค่ ตะขันตุ
เอ๊ะ ฟงอินสีวันเนียนจริงซื้อมา อืมสีวันทิ้งซื้อมาเนียนจริง
แน่นจริง
เนียนจริงเนียนจริง สวดมนต์สวดมนต์
สาธุให้กงหน่อยที่ไหว้พระยังไงหรอสาธุ
สวดมนต์สวดมนต์อ่าสาธุกับแมงยั่วสาธุป้ายสารชื่อ ป้ายแล้วป้ายอีเออซาน
ไหว้พระแล้ว
เอ่อ อรุณสวัสดิ์ เมื่อคืนนี้ประมาณตีสองก็เกิดอุบัติเหตุปวดท้อง เอ่อผะอืดผะอมแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าไปถ่าย ก็อ้วกออกมาก็รู้สึกจะอาหารเป็นพิษ ทานผักบุ้งตอนเมื่อวานเช้าออกมาเป็นเส้นๆเลยก็คงไม่ย่อย ก็ อ้วกทีนึงก็ยังไม่หาย ก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจนสามชั่วโมงยังปวดท้อง ครั้งสุดท้ายก็ เออ อาม่าน้อยนาออกมากับหลาน กับน้องบินออกมาก็เลยได้ อ้วกอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็หายปลิดทิ้งเลย ก็ได้หลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครึ่งก็ตื่นลงมาก็ปกติแล้ว ก็ ตกใจเหมือนกันว่าทำไมปวดไม่หายสักที อันนี้ว่าจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ปรากฏว่าก็ใช้ธรรมชาติบำบัดเอา ก็เรียบร้อย 有惊无险 ก็หวาดเสียว ตื่นเต้นแต่ก็ไม่ ไม่อันตรายเรียบร้อยครับ อ่า ฟงอิน ฟงอินดูอะไรฟงอิน看什么 <laughs> ดูรถไฟใช่ไหม โอ้ขายาว เสียง น้องวิน งอแงอยากให้อากงให้มาอุ้มใช่ไหมงอแงอะไร เขาไม่ได้ว่างอแงเขาเรียกว่าอ้อนใช่ไหม ออเซาะใช่ไหม ออเซาะอยากให้กงมาอุ้ม กงเป้าเป้า อ่ะเจ้ากงเป้าเป้าฟงอินกงเป้าเป้าฟงอิน อ่ามามาเนี่ยมาช่วยนั่นนี่ เออติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อืมติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นมา อืม อ่าอ่า อ่าไปไหน
อะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอก โอบ
เอาน้ำอุ่นๆใส่กะละมังไปแล้ว ตื่นเช้าแปรงฟันออกมา
เดี๋ยวนะ
เช้าเกิดตื่นมากกับเห็นอีกอ่ะกินไรเกิดนี้
น้องก็บอกว่าพออิ่มแล้วกินกิน
ครับอาม่าขออยู่ขอน้ำครับ เอาอีกไหม อ่านั่งนั่งข้างใน จุ๊บกูจุ๊บ จุ๊บกูจุ๊บ
มือว่างกันจังสิล่ะ
แนมเห็น
Good. You're fine. Have a sticker.
เสียงอะไรเหรอ
Thank you, Miss Rabbit, for looking after everyone at Christmas time. Just doing my job, Father Christmas. Just doing my job.
จับดีๆ แล้วกล้องน้องวินกินคนเดียวหมด
กินเลยเหลือ
<laughs> ไม่ไม่มีเลยไหมเหลือแค่อีเดียวเองอ่ะ ตอนเย็นกินอันนี้
น้องวินเล่นอะไร วินเล่นอะไรครับ
E I
อืม
O.
วินวินกินขนมเหรอ
กินน้ำ วินกินน้ำวินเฮอสุย เอ๊ เอ๊อ่ะเที่ยวเที่ยวจะเอ๊ นี่เอ้ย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 จะเป็นมากเออเออ อ่ะเที่ยวเที่ยว小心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 啊跳跳给公看一二三跳跳跳运动 one two three exercise jump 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 jumping jumping
น้ำปิ่น กระโดดแรงๆหนูอากงถ่ายรูปให้
อ่ะ
น้ำปิ่นเออ
เออ อ่ะอ่ะใจไหลใจไหล อ่ะใจไหลใจไหล อ่ะใจไหลเที่ยวเที่ยวเที่ยว ไปจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาชิง ชิงมาชิงมากันไปชิงมา ไปชิงมาอามา มาชิงชิง
จิ้มอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บทำไงไหน
You okay, Bear?
อะไรนะ รักกันไหม เอ้ย สวยไหมลูก สวย
เอออ่ะอ่ะอ่ะชิงมาอีกทีหนึ่งชิงมาชิงหอมหอม
สวย อาชิงชิงอาชิง
ชิงมาชิง
I.
เออ
อาย
เออไอ ไอกลาส
อาม่าหน้าเหนียวเหนียว
ตอนก่อนเป็นแพ้อยู่ตรง
ขา
ชายอีเดียวเอง โอ้อ่อนใหญ่เลยเจ็บอิงก็ต้องทายาทุกวัน <laughs> แล้ว
เอ้ย
หายละ
ไปขอกินอะไรกันนะหญิง
ไม่ได้กินมาให้อ่อนเฉยๆกัน
มาอุ้มเฉยๆอ้อนเฉย
<laughs> แล้วก็ หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าเจ็บเจ็บตลอดเลยไม่หายเลย
ๆอ้อนเฉยๆใช่ไหม
ถ้าตอนเพิ่นไม่สบายไงเป็นไข้หมอส่งลูกไปให้ที่นอนส่งน่ะเนาะ
น่ะ
หมอก็โอ๊ยน่าสงสาร
ข้างล่างเดี๋ยวว่าปี
เออไปรถทหารมา
เนี่ยลูกตา
เออนี่เหรอรถทหาร เอ้ย รถทหาร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่บอกคันละเก้าร้อย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นรอยกระบาดนี่ไงเนี่ยเนี่ย อันนี้
อันนี้เก้าร้อย
นั่งเล่นเร็ว นี่ไงดูสิรถเต็มเลยดูสิ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ผ้าเช็ดตัวในห้องอาม่าในห้องน้ำเนี่ยยังไม่ไม่เคยเก็บลงมาซักเลยใช่ไหม
ไม่เคย
นั่นแหละตั้งแต่อาม่ากลับเที่ยวก่อนเนี่ยยังไม่ได้ซักเลย
มาเลยปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยป้าป้าซื้อมาให้ อันนี้เป็นป้าป้าซื้อมาให้ ว้าวของเล่นเต็มเลยพิงเก็บทั้งหมดก็มีอีกแล้วดูสิ ลุงจองจาม ลุงจองจามรถไอรอนแมนอยู่ไหน อันนี้เป็นน้องมินได้ เป็น ข้อความที่ ปีใหม่ได้ที่ปีใหม่
วัน
คุณ
ของ
เกิดเหรอ
คุณหมอซื้อมาให้
ของขวัญปีใหม่
นี่เลย เนี่ยคุณมินคุณมินนะเนี่ยคุณมิน สองอันสองตัวเลย
No, no.
Yes yes พูดภาษาอังกฤษ Yes yes oh yeah oh yeah
No, no, no.
Yes oh yeah
หญิงถ้าน้องไปโรงเรียนเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเขาจะจะเริ่มเรียนหนังสือหรือว่าให้
โอ้ย
Yeah, yeah, yeah.
น้ำลายทำไมออกอ่ะกินจิ กินเลยแบบนี้
No.
Yes. Yes. Yeah. <laughs> โอ้ย
เออนะ <laughs> โดนมือโดนมืออย่าหมุน น้องวินทำอะไร น้องวินรดน้ำเหรอ รดน้ำ